สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่อง ของอุปกรณ์ตกแต่งสำหรับเจ้า BYD ATTO 3 นะครับ และอุปกรณ์ตกแต่งที่เราได้มาในวันนี้ ก็จะมีตัวเสียบเข็มขัดนิรภัย ถาดวางของข้างประตู ถาดจัดระเบียบคอนโซลกลาง ชิ้นงานตกแต่งกระโปรงหลัง ถาดกันลื่นใต้คอนโซลกลาง ชิ้นงานกันรอยคอนโซลแอร์ที่นั่งตอนหลัง และยังมีอีกหนึ่งชิ้นที่ตกหล่นจาก EP ที่แล้วนะครับ นั่นก็คือหนังหุ้มฝาปิดคอนโซลกลาง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีติดตั้งกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยครับ นั่นก็คือชิ้นงานกันรอยคอนโซลแอร์ที่นั่งตอนหลังนะครับ ทำความสะอาดพื้นผิวด้วยผ้าชุบน้ำ ตามด้วยน้ำยาทำความสะอาด และเช็ดด้วยผ้าแห้งนะครับ จากนั้นก็ลอกเทปกาว และนำชิ้นงานเข้าไปติดได้เลยครับ ตอนติดก็ไม่ได้ยากนะครับ เพราะว่าชิ้นงานครอบกับตัวคอนโซลได้พอดีเป๊ะเลย จากนั้นเราก็แค่ออกแรงกดให้กาวติดแน่นนะครับ ชิ้นต่อมาก็คือหนังหุ้มฝาปิดคอนโซลกลาง ซึ่งชิ้นนี้อันที่จริงผมได้มานานแล้วครับ แต่ลืมตัดใส่เข้าไปในคลิปก่อนหน้านี้ ชิ้นนี้บางคนอาจจะมองว่าไม่จำเป็นนะครับ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าผิวสัมผัสที่เป็นหนัง ให้ความรู้สึกที่ดีกว่า ชิ้นต่อมาก็เป็นอุปกรณ์จัดเก็บสัมภาระนะครับ ช่วยจัดระเบียบพื้นที่กล่องคอนโซลกลาง ซึ่งตัวชิ้นงานก็มีถาดกันลื่นมาให้ด้วยนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นถาดกันลื่นใต้คอนโซลกลาง หมดปัญหาของลื่นไหลเวลาขับรถครับ ส่วนชิ้นนี้ก็เป็นถาดเก็บของข้างประตูนะครับ ชิ้นงานมีเทปกาวมาให้ แต่ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ เพราะว่าลงล็อกพอดี และในตัวถาดก็มียางกันลื่นมาให้เหมือนกันครับ ชิ้นนี้อันที่จริงไม่แนะนำนะครับ ถ้าเป็นไปได้คาดเข็มขัดนิรภัยจะดีกว่า มาถึงชิ้นสุดท้ายของ EP นี้กันแล้วครับ ชิ้นงานตกแต่งกันชนด้านหลัง ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ทำความสะอาดพื้นผิว กะระยะ ลอกกาว แล้วก็ติดเลยครับ ติดเสร็จก็ออกแรงกด แนะนำให้ออกแรงกดเยอะๆนะครับ เพราะว่าชิ้นงานอยู่นอกตัวรถเสี่ยงจะหลุดได้ง่ายๆ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์ตกแต่งในวันนี้ บางชิ้นควรมี บางชิ้นมีไว้เพื่อแก้ปัญหาความน่ารำคาญ และบางชิ้นมีไว้เพื่อความสวยงาม สุดท้ายก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะเลือกชิ้นไหนไม่เลือกชิ้นไหน ยังมีอุปกรณ์ตกแต่งที่ผมสั่งไว้อีกหลายชิ้น เพื่อนๆรอติดตามชมกันได้ใน EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ